พี่ฝ้ายเป็นโรคอะไรหรอคะทำไมถึงเป็นอย่างนี้หรอขออนุญาตถามนะคะ <laughs> พี่เป็นโรคคนสวย <laughs> เอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า พี่ฝ้ายเป็นโรคอะไรหรอคะทำไมถึงเป็นอย่างนี้หรอขออนุญาตถามนะคะ <laughs> พี่เป็นโรคคนสวย <laughs> เอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโรคที่พี่เป็น เนี่ยคือโรคอะไรเอาจริงๆปะอันนี้อันนี้แบบพูดแบบซีเรียสเลยนะว่าฝ้ายไม่รู้ว่าชื่อทางการแพทย์หรือว่าสิ่งที่ฝ้ายเป็นอยู่อ่ะมันเรียกว่าโรคหรือแบบโครโมโซมผิดปกติอะไรสักอย่างไหมเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะฝ้ายไม่เคยไปใส่ใจว่าแบบอันนี้คือโรคอะไรเพราะว่าสิ่งที่ฝ้ายเป็นอยู่อ่ะฝ้ายเป็นตั้งแต่เกิดใช่ไหมแล้วฝ้ายรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือปกติของร่างกายเราเราไม่ได้แบบไปสรรหาว่ามันเป็นโรคอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฝ้ายรู้สึกว่าหาไปอ่ะฝ้ายก็ไม่ได้ มีแขนนึกออกไหม <laughs> ฝ้ายก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรนี่แหละชีวิตคนสวยมันก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าเกิดว่าเรามีแขนครบหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสวยเกินไปเขาก็เลยสร้างให้เราแบบว่าไม่มีแขนสักสองข้างหลังคดสักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบ ขาสั้นสักแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะว่าหน้าตาที่แบบคนสวยดูดีเด้งดึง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  <laughs> มันมันถ้าเกิดว่ามีครบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะครบครันเกินไปนะคะเขาก็เลยแบบสร้างมาให้ขาดขาดเกินเกินบ้างอะไรบ้างมันจะได้แบบพอดิบพอดีเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอยู่นะฝ้ายว่า พี่ฝ้ายเป็นโรคอะไรหรอคะทำไมถึงเป็นอย่างนี้หรอขออนุญาตถามนะคะ <laughs> พี่เป็นโรคคนสวย <laughs> เอาจริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโรคที่พี่เป็นเนี่ยคือโรคอะไรเอาจริงๆปะอันนี้อันนี้แบบพูดแบบซีเรียสเลยนะว่าฝ้ายไม่รู้ว่าชื่อทางการแพทย์หรือว่าสิ่งที่ฝ้ายเป็นอยู่อ่ะมันเรียกว่าโรคหรือแบบโครโมโซมผิดปกติอะไรสักอย่างไหมเพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะฝ้ายไม่เคยไปใส่ใจว่าแบบอันนี้คือโรคอะไรเพราะว่าสิ่งที่ฝ้ายเป็นอยู่อ่ะฝ้ายเป็นตั้งแต่เกิดใช่ไหมแล้วฝ้ายรู้สึกว่าอันเนี้ยมันคือปกติของร่างกายเราเราไม่ได้แบบไปสรรหาว่ามันเป็นโรคอะไรทำไมถึงเป็นอย่างนี้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยเพราะฝ้ายรู้สึกว่าหาไปอ่ะฝ้ายก็ไม่ได้ มีแขนนึกออกไหม <laughs> ฝ้ายก็เลยอ่ะโอเคไม่เป็นไรนี่แหละชีวิตคนสวยมันก็เป็นอย่างนี้แหละถ้าเกิดว่าเรามีแขนครบหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะสวยเกินไปเขาก็เลยสร้างให้เราแบบว่าไม่มีแขนสักสองข้างหลังคดสักหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบขาสั้นสักแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะว่าหน้าตาที่แบบคนสวยดูดีเด้งดึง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  มันมันถ้าเกิดว่ามีครบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะครบครันเกินไปนะคะ เขาก็เลยแบบสร้างมาให้ขาดขาดเกินเกินบ้างอะไรบ้าง มันจะได้แบบพอดิบพอดีเป็นความแตกต่างที่ลงตัวอยู่นะฝ้ายว่า